สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะก็ไปต่อนะคะ หลักสิบนะคะ สูตรที่เข้านะคะ เป็นสูตรสามตัวแล้วก็ เลขเด่นบนนะคะ คลิปนี้ก็จะมีสองสูตรนะคะ ก็จะเป็นสูตรหลักสิบแล้วก็สูตรเลขเด่นบน สูตรหลักสิบนะคะสามตัวสถิติย้อนหลังเริ่มตั้งแต่งวดนี้นะคะ เลขที่ออกหกศูนย์สามเลขเด่น เข้าที่ศูนย์นะคะ เลขเด่นหนึ่งสองสามนะคะ เข้าที่สอง เลขเด่นนะคะแปดเก้าศูนย์นะคะ เข้าที่แปด เลขเด่นนะคะ แปดเก้า ศูนย์นะคะเข้าที่เก้า เลขเด่นนะคะเก้าศูนย์หนึ่งนะคะ เข้าที่หนึ่ง เลขเด่นนะคะแปดเก้าศูนย์นะคะ เข้าที่เก้า เลขเด่นนะคะแปด เก้าศูนย์นะคะเข้าที่เก้านะคะสูตรนี้หลักสิบ หลักสิบบนนะคะ วิธีการคำนวณนะคะเลขเด่นสูตรนี้นะคะหลักสิบบน วิธีการคำนวณนะคะ หลักสิบบนนะคะ ใช้รางวัลที่หนึ่งนะคะใช้หลักแสนคูณสามใช้รางวัลเลขหน้าหมุนครั้งที่หนึ่งนะคะใช้หลักหน่วยนะคะคูณห้าแล้วก็ใช้รางวัลเลขท้ายหมุนครั้งที่สองนะคะใช้หลักหน่วย ห้าคูณสามนะคะ ได้ สิบห้าใช้ห้านะคะ สี่คูณห้านะคะได้ยี่สิบใช้ศูนย์นะคะแล้วก็ บวกตามด้วยสี่รางวัลเลขท้ายหมุนครั้งที่สองนะคะ บวกเจ็ดคงที่นะคะ สี่บวกศูนย์ขออภัยค่ะห้าบวกศูนย์บวกสี่นะคะได้เก้าบวกเจ็ดนะคะ เป็นสิบหก เลขเด่นตัวแรกนะคะคือหก หกบวกหนึ่งได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งได้แปดนะคะ ทวนอีกครั้งนะคะ วิธีการคำนวณนะคะใช้รางวัลที่หนึ่งใช้หลักแสนคูณสามแล้วก็ใช้รางวัลเลขหน้า หมุนครั้งที่หนึ่งนะคะ ใช้หลักหน่วยคูณห้าแล้วก็ใช้รางวัลเลขท้ายหมุนครั้งที่สองนะคะใช้หลักหน่วย สามนะคะ คูณห้านะคะ ได้สิบห้าใช้ห้านะคะ ห้าคูณสี่นะคะ ได้ยี่สิบใช้ศูนย์บวกสี่หลักหน่วยนะคะ แล้วก็บวกตามด้วยเจ็ดคงที่ ได้สิบหกนะคะ เลขเด่นตัวแรกคือหก หกบวกหนึ่งได้เจ็ด เจ็ดบวก หนึ่งได้แปดนะคะ จะเดินต่อหรือไม่นะคะ หก เจ็ดนะคะ แล้วก็ แปด ต่อกันด้วยเลขเด่นบนนะคะ สูตรที่ยังเข้าอยู่นะคะ เลขเด่นบนนะคะ สามตัวสูตรนี้นะคะ สถิติย้อนหลังเริ่มตั้งแต่งวดนี้เลขที่ออก เก้าเจ็ดเก้า นะคะ เลขเด่นที่เข้าก็คือ เจ็ด แล้วก็ เก้า นะคะ เลขเด่น สี่ห้าหก นะคะ เข้าที่ หก เลขเด่นนะคะ สี่ห้าหก นะคะ เข้าที่ ห้า เลขเด่นนะคะ เก้าศูนย์หนึ่ง เข้าที่ ศูนย์ นะคะ เลขเด่น ศูนย์หนึ่งสอง นะคะ เข้าที่ สอง เลขเด่นนะคะ แปดเก้าศูนย์ เข้าที่ แปด นะคะ เลขเด่น หกเจ็ดแปด นะคะ เข้าที่ แปด เลขเด่นนะคะ ศูนย์หนึ่งสอง เข้าที่ หนึ่ง เลขเด่นนะคะ เก้าศูนย์หนึ่ง นะคะ เข้าที่ เก้า แล้วก็ ศูนย์ นะคะ เลขเด่น สามสี่ห้า นะคะ เข้าที่ สาม วิธีการคำนวณนะคะ เลขเด่นสูตรนี้นะคะ วิธีการคำนวณเลขเด่นสูตรนี้นะคะ ใช้รางวัลเลขหน้าหมุนครั้งที่สอง แล้วก็ รางวัลเลขท้ายหมุนครั้งที่หนึ่งนะคะ รางวัลเลขหน้าหมุนครั้งที่สองใช้หลักร้อยนะคะ รางวัลเลขท้ายหมุนครั้งที่หนึ่งใช้หลักหน่วยนะคะ สาม บวกนะคะ หนึ่ง บวก บวกเก้านะคะ คงที่ สามบวกหนึ่งนะคะ เป็นสี่บวกเก้าเป็นสิบสาม เลขเด่นตัวแรกนะคะ คือสาม สามบวกหนึ่งได้สี่ สี่บวกหนึ่งนะคะ ได้ห้า ได้เหมือนเดิมนะคะ สาม สี่ ห้า นะคะ แต่ว่าจะเดินต่อหรือไม่นะคะ รอผล คลิปนี้นะคะเลขเด่น เลขเด่นสูตรที่สองนะคะได้สามสี่ห้า อันนี้เป็นเลขเด่นนะคะเดินที่สิบหน่วยนะคะส่วนสูตรนี้นะคะเป็นสูตรหลักสิบ ได้หก เจ็ดแปดนะคะ คลิปนี้นะคะก็มีเท่านี้นะคะขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะเจอกันใหม่นะคะคลิปหน้า สวัสดีค่ะ